กลับเข้าสู่ข่าวเด่นคนดังช่วง TNN People Talk ครับคืนนี้ผมคุยกันในเรื่องราวของต่างชาติกับการลงทุนในไทยครับกับผู้ช่วยศาสตราจารย์ดร.มัลลิกาธรรมจริยาวัฒน์ผู้ช่วยศาสตราจารย์ประจำคณะบริหารธุรกิจมหาวิทยาลัยรามคำแหงเราคุยกันในเรื่องแง่ดีของการเข้ามาลงทุนของต่างประเทศแต่ว่าบนแง่ดีนั้นก็จะมีหลายๆอย่างที่เราต้องระมัดระวังเหมือนกันเปิดประเทศไม่ได้เปิดบ้านให้ทุกคนนั้นเข้าไปสู่ห้องนอนได้นะครับอาจารย์มันมีกรณีเกิดขึ้นเร็วๆนี้
ค่ะ
News of the World หนังสือพิมพ์ในอังกฤษ
ค่ะ
โดนข้อหาว่าไปดักฟังโทรศัพท์
ค่ะ
ไอ้ลักษณะแบบนี้ถ้าดูพื้นฐานของเจ้าของเนี่ยก็ไม่ใช่คนอังกฤษ
ค่ะ
เพราะฉะนั้นลักษณะนี้มันจะเทียบเคียงกับการเข้าไปลงทุนของต่างชาติในแต่ละประเทศยังไงได้บ้างแล้วจุดไหนที่เป็นจุดที่น่าเป็นห่วงลักษณะกรณีแบบนี้
คือจุดที่น่าเป็นห่วงนะคะคือถ้าเขาดักฟังโทรศัพท์ได้เนี่ยถ้าเขาไปดักฟังในเรื่องของบุคคลที่สำคัญของประเทศ ข้อมูลข่าวสารที่สำคัญเนี่ยไม่ว่าที่จะเป็นเส้นทางการเดินทางมันพูดถึงความปลอดภัย
ครับ
ความมั่นคงของธุรกิจของประเทศอันนั้นเป็นสิ่งที่สำคัญนะคะซึ่งอาจจะทำให้เกิดข้อมูลข่าวสารรั่ว นะคะพอรั่วก็เกิดความไม่ปลอดภัยความไม่ไว้วางใจในการทำธุรกิจอะไรต่างๆก็จะมีผลที่กระทบเข้ามานะคะอันนั้นคือเป็นสิ่งที่ฝรั่งเนี่ยค่อนข้าง
ครับ
sensitive นะคะจริงๆประเทศไทยก็ควรที่จะ sensitive ด้วยเรื่องพวกนี้เป็นเรื่องที่สำคัญมากนะคะเพราะว่าโดยเฉพาะข้อมูลส่วนบุคคลนะคะมันผิดระเบียบผิดกฎหมายด้วย
ครับเพราะฉะนั้นการที่นักทุนต่างชาติจะเข้ามาลงทุนในและบางธุรกิจที่สามารถเข้าถึงข้อมูลได้
ค่ะ ค่ะ
อันนี้กฎกติกาหรือวิธีการดูแลตรวจสอบเราต้องชัดเจนแล้วก็ต้องรัดกุม
ค่ะ
จะปล่อยให้เขามีทริคมีช่องทางในการไปทำอะไรมากกว่าที่เราเขียนกติกาไว้ไม่ได้
อันนี้เป็นสิ่งที่สำคัญเหมือนกับที่เคยเรียนไว้ช่วงต้นรายการนะคะว่า
ครับ
ถ้าสมมติว่าเขาเข้ามาลงทุนในเรื่องสื่อ เราก็ต้องจับตามองว่าสื่อที่เขาลงทุนนี้เป็นสื่อสร้างสรรค์ไหม ถ้าเป็นสื่อที่ดีสื่อสร้างสรรค์เราควรที่จะเปิดให้เขาลงทุน
ครับ
แต่ถ้าเขาลงทุนในเรื่องเช่นสื่อทางทีวี ก็ไม่ควรที่จะให้ไปลงทุนในเรื่องสื่อของหนังสือพิมพ์อันนี้มันเป็นมาตรฐานของหลายๆประเทศทั่วโลกที่เขาใช้กัน
ครับ
นะคะแล้วถ้าเขาลงในสื่อหนังสือพิมพ์
ครับ
ก็ไม่ควรที่จะให้เขาไปลงทุนในเรื่องของสื่อของทีวีแล้วก็วิทยุ
ครับ
นะคะควรที่จะให้เขามีความชัดเจนในภาพลักษณ์ในสิ่งนั้นไปเลยนะคะ
ครับอาจารย์กรอบของการเข้ามาลงทุนของนักลงทุนต่างประเทศในบางธุรกิจที่ดูค่อนข้างที่จะอ่อนไหวเนี่ย
ค่ะ
มันกรอบกติกาของจำนวนของการเข้าไปบริหารหรืออำนาจในการเหนือการบริหารอันนี้เป็นเรื่องสำคัญ
สำคัญค่ะ
สำคัญขนาดยังไง
คือกรอบของการลงทุนของนักลงทุนต่างประเทศที่เข้ามาลงทุนในประเทศไทยเนี่ย
ครับ
นะคะเนื่องจากว่าการลงทุนเนี่ยมันมีความเสี่ยงทุกประเภทใครเข้ามาใครๆก็อยากได้ผลกำไร
ครับ
ผลกำไรก็คืออาจจะเป็นในเรื่องของเครดิตในเรื่องของเงินตราในเรื่องของรายการกอบโกย
ครับ
นะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าประเทศใดไม่มีระบบการบริหารจัดการที่ดี ประเทศนั้นเนี่ยก็จะเปิดช่องว่างให้นักลงทุนต่างประเทศนี้เข้ามากอบโกย
อืม อืม
ซึ่งสิ่งที่บางอย่างเนี่ยมันก็ต้องสงวนไว้สำหรับคนในประเทศ
ครับ
ในการทำธุรกิจก็จะต้องมีการพัฒนาธุรกิจของประเทศขึ้นมาด้วย
อืม
นะคะแล้วมันก็จะทำให้เกิดภาพการแข่งขันที่เข้มข้น
ครับ
ระหว่างคนในและก็คนต่างประเทศด้วยอันนี้การแข่งขันเนี่ยมันก็จะเป็นจุดที่ดีที่ทำให้ประเทศเนี่ยกระเตื้องขึ้นในภาพอุตสาหกรรม
อืม อืม
นะคะแล้วก็มีการจ้างงานขึ้นนะคะ GDP สูงขึ้นอันนี้การขยายตลาดอื่นๆเนี่ยมันเพิ่มมากขึ้น
ครับ ครับ
นะคะนั่นคือจุดที่ดีแต่จุดที่สำคัญก็คือว่าถ้าเราไม่สามารถที่จะปกป้องระบบธุรกิจ
อืม
ข้ามชาติได้เนี่ยอันนี้มันก็จะเป็นดาบสองคม
อืม
นะคะซึ่งมันก็จะวกกลับมาทำลายประเทศตัวเอง
ครับ
นะคะก็ทำให้ประเทศสูญเสียทรัพยากรสูญเสียอะไรอีกหลายๆอย่างโดยที่เรารู้ไม่เท่าทันเขา
จริงๆในเรื่องของกฎหมายระหว่างประเทศที่เราเอามาใช้ดูแลในเรื่องของการค้าเราก็มีกฎหมายหลายฉบับหลายตัวที่มาป้องกันหรือปิดช่องโหว่ตรงนี้ได้
ค่ะ
ใช่ไหมฮะอาจารย์แต่ว่าบางทีการบังคับใช้หรือว่าช่องโหว่บางอย่างมันทำให้เขาสอดแทรกเข้าไปได้
ค่ะ
น่ากลัวไหม
น่ากลัว เพราะว่าบางครั้งเขาสอดแทรกเข้ามาในจุดที่สำคัญ
อืม
นะคะเช่นพี่น้องถือเข้ามาเนี่ยเป็นขบวนการทั้งหมดเนี่ย
อืม
อันนี้มันก็เป็นความเสี่ยงเพราะว่า ในเรื่องลักษณะของการถือหุ้นเนี่ยจริงๆแล้วประเทศไทยมีสัดส่วนการถือหุ้นระหว่างคนไทยและ ชาวต่างประเทศ
ครับ
แต่ถ้าเกิดเขาเปิดในคนคนเดียวกันเปิดหลายๆบริษัทแล้วซ้อนเข้ามาเนี่ย นะคะมันก็เลยจะทำให้ สัดส่วนของคนไทยที่ถืออยู่เนี่ยมันลดอำนาจลงได้
ครับ อืม
เพราะฉะนั้นเขาจะคุมไปในทิศทางไหนเนี่ยอันนี้เราก็จะลำบากละ
อืม ครับจริงๆในตัวของกฎหมายที่เรามีอยู่เนี่ยก็จะมีกฎหมายในการป้องกันในการปิดช่องโหว่ไปแล้วแต่ว่าบางทีมันจะมีการหาทริคหาช่องทางแนวทางที่จะทำให้ตัวกฎหมายนั้นดูเหมือนว่าไปรับรองความถูกต้องของเขาทั้งที่เจตนารมณ์ของกฎหมายจริงๆเพื่อป้องกันอยู่แล้วอย่างพูดกันตรงๆอย่างเราไปลงทุนในต่างประเทศหลายอาชีพหรือหลายธุรกิจ
นะคะ ค่ะ ค่ะ
เขาก็ไม่อยากให้เราทำพูดกันตรงๆเพราะเราไปแย่งเขาหนึ่งและสองเราไปสร้างความไม่มั่นคงให้เขาอันนี้เขาก็พยายามป้องกัน
ค่ะ
ของเราเองก็ต้องพยายามป้องกันแบบนั้นเหมือนกันจะบอกว่าทุกอย่างเปิดหมดก็ไม่ได้
ไม่ได้ค่ะเราต้องมีทั้งเปิดและทั้งปิดบ้างไม่ใช่เสรีไปทั้งหมด
อืม
นะคะอย่างที่พูดไว้ต้นรายการว่าเราเปิดประเทศ
ครับอาจารย์อย่างนี้ บางคนก็จะเถียงบอกว่าเอ้าก็เปิดเสรีต้องการให้นักลงทุนต่างชาติเข้ามาลงทุนเราต้องอำนวยความสะดวกให้เขาให้เขามาเยอะๆในฐานะคนที่อยู่กับข้อมูลของการไหลเข้าไหลออกของนักลงทุนต่างประเทศอาจารย์เห็นด้วยไหมกับการจะมีกฎกติกาบางอย่างบางสำหรับบางธุรกิจที่ต้องเข้มงวดและดูแล
ค่ะ เห็นด้วยค่ะ
อืม
ในหลายๆธุรกิจที่เราจะต้องสงวนไว้กับคนไทย
อืม
นะคะเพราะว่าเป็นสิ่งที่นำร่องของประเทศชาติที่ถ้าพูดถึงประเทศไทยก็จะพูดถึงเรื่องข้าว
ครับ ครับ
นะคะพูดถึงพืชทางเกษตร
อืม
พูดถึงผลไม้พูดถึงตลาด
ครับ
นะคะตลาดที่เรียกว่าเป็นตลาดอาหารที่สำคัญของโลก
ครับ
เพราะฉะนั้นหลายๆอย่างเนี่ยในการตัดต่อพันธุกรรมหรืออะไรต่างๆเนี่ยคนไทยก็ต้องสงวนไว้
อืม
นะคะไม่ให้เขาไปลักลอบ
ครับ
นะคะ ประเด็นตรงนี้เป็นสิ่งที่สำคัญมากๆนะคะแล้วก็ในเรื่องของการสื่อสารก็สำคัญ
อืม
นะคะเพราะว่าการกระจายความเจริญเติบโตในเรื่องของการสื่อสารทั่วประเทศไทยเนี่ย
ครับ
ยังไม่พร้อมเพรียงกัน
อืม
มาตรฐานยังต่างกันเยอะอยู่
ครับ
นะคะเพราะฉะนั้นการไหลของสื่อสารเนี่ยมันมีผลกระทบหลายๆอย่างของการเปลี่ยนประเทศได้
เราจะไปปล่อยอิสระไปเอาวิธีคิดลงทุนต่างชาติมาลงทุนเลยอิสระอย่างนี้ไม่ได้
ไม่ได้ค่ะ
มันเป็นการ ไปสร้างวิธีคิดหรือไปปรับวิธีคิดได้สำหรับคนไทยได้เลย
คือมันจุดแข็งของชาวต่างประเทศหลายๆประเทศไม่ว่าที่จะเป็นจีนไม่ว่าที่จะเป็นเวียดนามไม่ว่าที่จะเป็นญี่ปุ่นไม่ว่า ที่จะเป็นอเมริกา
ครับ
จุดแข็งของเขาเนี่ยเขาคนในชาติเขาเป็นคนที่มีวินัย
อืม
นอกจากที่มีวินัยแล้วเนี่ยเขาเป็นชาตินิยม
ครับ
ตรงนี้สำคัญมากประเทศไทยต้องปลุกกระแสของความเป็นชาตินิยมขึ้นมา
อืม
ใช้ของไทย
อืม
อยู่แบบไทยๆ
ครับ
ให้มีความสำคัญ
อืม
เพราะว่าอย่างประเทศเขาเนี่ยถ้าเห็นคนถือของประเทศเขาเนี่ยเขาจะ เห่อละบอกว่าโอ้เนี่ย ของจากประเทศเขานะดีอย่างนั้นดีอย่างนี้
อืม มีความภาคภูมิใจ
มีความภาคภูมิใจค่ะ
วิธีคิดเราก็ต้องเป็นแบบนั้นเพราะฉะนั้นแล้ว
ใช่
การให้นักลงทุนต่างชาติเข้ามาต้องอยู่บนกรอบกติกาด้วยแล้วเราก็ต้องดูแลอย่างใกล้ชิด
ค่ะ อย่างใช่ค่ะต้องดูแลอย่างใกล้ชิดต้องช่วยกันตรวจสอบตรวจวัดไม่ใช่เฉพาะหน่วยภาครัฐที่จะต้องเข้าไปดูแลโดยตรง
อืม ครับ
นะคะหน่วยภาครัฐเนี่ยต้องมันเป็นหน้าที่สำคัญที่ละเลยไม่ได้แต่ประชาชนคนไทยด้วยกันต้องช่วยกันดูแลด้วย
อืม อืม
เพราะประเทศเป็นประเทศของเรา
ครับ
นะคะเราต้องรักประเทศเรา
เพราะอย่างยูอย่างบางอย่างกฎหมายที่เกี่ยวกับการลงทุนเขาจะเขียนกรอบกติกาไว้ชัดเจน
ค่ะ ค่ะ
ว่าให้ลงทุนได้เท่าไหร่ธุรกิจไหนสัดส่วนเท่าไหร่
ค่ะ
ต้องเป็นไปตามนี้ใช่ไหมครับ
ค่ะใช่ค่ะ
จะใช้เทคนิคของกฎหมาย มาบิดพลิ้วไม่ได้เพราะเจตนารมณ์เราคือเราต้องการป้องกันพูดกันตรงๆ
ถูกค่ะ ค่ะใช่
เพราะฉะนั้นบทบาทของคนไทยต่อไปนี้ต้องมาดูต้องช่วยกันดู
ต้องช่วยกันดูค่ะ
อืม
เพราะว่าเราต้องยอมรับอย่างหนึ่งนะคะที่เราเห็นเนี่ยกฎหมายเรายังไม่ทัน กับการพัฒนาในการเปลี่ยนแปลงทุกวันนี้
ครับ
เราต้องยอมรับว่ากฎหมายในหลายๆเรื่อง
อืม
เรายังไม่ได้ออกระเบียบออกมา
อืม
ให้มีการปกป้อง
ครับ
ทั้งที่ต่างประเทศเขาทำมานานแล้ว
อืม
นะคะถ้าเราไปลงทุนในประเทศเขาเนี่ยกฎหมายภาพรวมเขาเราไม่ติดแต่กฎหมายระหว่างมลรัฐเราติด
ครับ อืม
อันนี้ก็สำคัญเพราะฉะนั้นในภาพรวมของประเทศไทยเนี่ยเราอาจจะมีกฎหมายย่อย
อืม
ในภูมิภาคในจังหวัดนะคะ
ครับ
ก็สามารถที่จะออกมาช่วยกันได้
อืม
นะคะก็คือเราคงจะป้องกันการหลั่งไหลของการลงทุนไม่ได้เราต้องเปิดแต่ต้องเปิดแบบมีความชาญฉลาด
อืม
เปิดแบบมีศักยภาพ
ครับ
นะคะเปิดโดยที่มีระบบการบริหารจัดการที่สำคัญ
ครับ
เราเรียกว่าเป็นการบริหารจัดการทั้งระบบของประเทศซึ่งตรงนี้ต้องเชิญผู้ที่มีองค์ความรู้
ครับ
ทั้งภาครัฐภาคเอกชนทั้งนักการเมืองนะคะและภาคประชาชนเนี่ยมาช่วยกัน
อืมคือบนกรอบของการเปิดเสรีเราก็เปิดตามWTO บอกเราก็เปิดตามกรอบข้อตกลงทั้งหมดแต่ในรายละเอียดปลีกย่อยเนี่ยเราก็เหมือนกับประเทศอื่นที่เขามีป้องกัน
ค่ะ ถูกค่ะ ถูกค่ะ
พูดกันตรงๆคือเขาก็มีระบบป้องกันของเขา
ค่ะ
เราก็ต้องมีระบบป้องกันของเราด้วย
ค่ะใช่ค่ะ
ไม่ใช่ว่าเราไปเปิดชั้นเดียวก็เปิดหมดเลย
ค่ะ
แบบของเขาเองเขายังไม่อยากให้เราเข้าของเราเราก็ต้องป้องกันไว้
ใช่ค่ะ ถูกค่ะ
ครับและบนกติกาจริงๆแล้ว เจตนารมณ์ของการเขียนกติกาของกฎหมายมาเนี่ยมันชัดเจน
ค่ะ คือมันจะต้องทำให้เกิดภาพของประเทศที่ชัดเจนในเรื่องของการบริหารจัดการ
ครับ
โดยเฉพาะคนไทยเนี่ยเองจะต้องไม่ผิดกฎหมายก่อน
อืม
อันนี้เป็นสิ่งที่สำคัญแล้วทำให้ประเทศต่างประเทศเข้ามาแล้วเขามีความรู้สึกว่ามาลงทุนในประเทศไทยจะต้องมีภาพของความชัดเจนในเรื่องของความโปร่งใส
ครับ
แล้วทำให้เป็นบรรทัดฐาน
อืม
นะคะในเรื่องของความโปร่งใสตรงนี้เนี่ยนะคะแล้วก็คือทำให้ต่างประเทศเนี่ยแม้กระทั่งคนไทยเองรู้ว่าถ้ามาลงทุนในประเทศไทยแล้วเนี่ยจะมีภาพการพัฒนานะคะแล้วก็ไม่มีความแตกต่างไม่มีความเหลื่อมล้ำ
ครับ อืม
นะคะไม่ว่าใครที่จะมาลงทุนก็จะเห็นภาพที่เป็นมาตรฐาน ตรงนี้เราน่าจะทำให้เกิดภาพลักษณ์ที่ดีกับประเทศได้
อืม
นะคะตรงนี้ต้องเป็นสิ่งที่สำคัญนะคะ
ครับผม
ต้องช่วยกัน
อาจารย์ อย่างจีนเขาอย่างอาจารย์บอกตอนต้นคืออย่างจีนมาลงทุนในบ้านเราเนี่ยเขาก็ทำวิจัยบ้านเราเขาอ่านเราก่อนด้วยอ่านเราให้ออกก่อน
ค่ะ
ก่อนที่เขาจะตัดสินใจจะเข้ามา
ค่ะ ค่ะ
เพราะฉะนั้นทุกประเทศที่เข้ามาเขาก็จะอ่านเราหมด
ถูกค่ะ ถูกค่ะ
แล้วเมื่อเข้ามาแล้วเขาก็จะพยายามหาช่องโหว่เราพูดกันตรงๆช่องโหว่ตรงนี้คือเรื่องสำคัญที่เราต้องปิด
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะเราต้องหามาตรการป้องกันและปกป้อง
อืม
ซึ่งหลายๆประเทศนะคะโดยเฉพาะไม่ว่าที่จะเป็นจีนไม่ว่าที่จะเป็นต่างประเทศในยุโรปในอะไรก็ตามนะคะอย่างออสเตรเลียเนี่ย
ครับ
มีงานวิจัยบางชิ้นเนี่ยที่คนไทยยังไม่ได้ทำ แต่เขาเนี่ยได้การทำการเรียบร้อยแล้วว่า
ครับอย่างเช่นยังไงเนี่ย
ข้อมูลต่างๆของประเทศไทยเนี่ยนะคะไม่ว่าที่จะเป็นข้อมูลการค้าการลงทุนต่างๆมาลงทุนในประเทศไทยอะไรที่มีความเสี่ยงมาก
อืม อืม
อะไรมีความเสี่ยงน้อยนิสัยคนไทยเป็นแบบไหน
ครับ อืม
วัฒนธรรมเป็นอย่างไรรสนิยมเป็นอย่างไรเขา
ช่องว่างช่องโหว่ตรงไหนของกฎหมายก็ ลงรายละเอียดขนาดนั้นด้วย
ซึ่งในหลายๆตัวเนี่ยถ้าเราไปอ่านงานวิจัยเขาเนี่ยเขาก็คือจะศึกษามาหมดแม้กระทั่งคนไทยไปเรียนต่างประเทศ
อืม
ก็สำคัญนะคะก็คือทำวิจัยจากส่วนใหญ่จะกลับมาเก็บวิจัยในประเทศไทย
ครับเอาไปให้ต่างประเทศ
เพราะว่าต้องส่งไงคะ
อืม
ปริญญาโทปริญญาเอกที่ทำ วิจัยของต่างประเทศต้องมาเก็บข้อมูลในประเทศไทยของคนไทยแล้วส่งให้เขา
ครับ อืม อืม
พอส่งให้เขาเนี่ยเขาก็รู้หรือก็อยากทำตรงไหนเขาก็จะแอสไซน์ขึ้นมา
ครับ ครับครับ
ตรงนี้ก็สำคัญค่ะ
ครับอาจารย์สั้นๆตรงนี้การที่เรากำลังพูดในเรื่องของการดูแลเรื่องกฎกติกาแล้วก็ความเป็นธรรมในการแข่งขันเนี่ยเราไม่ได้ปิดกั้นการลงทุนต่างชาติ
ค่ะ
เขาเข้ามาได้
เข้ามาได้ค่ะ
เวลาเขาเข้ามาบนกติกาที่เราเขียนแล้วทำตามกติกาเนี่ยอาจารย์เชื่อว่าสามารถทำธุรกิจได้ไหมเอาแค่ตามกติกาเราโดยไม่ต้องบิดพลิ้วเนี่ย
ทำได้ค่ะ
อืม
เพราะว่ากติกาของประเทศไทยนี้ถ้าจะมองแล้วก็มีความใจดีนะคะ
อืม
คือถ้าอนุญาตอย่างหนึ่งก็อนุญาตได้ทั้งประเทศไทย
อืม
ถ้าเราบอกว่าเราฟรีแท็กก็ฟรีทุกจังหวัดเลยค่ะไม่ได้เฉพาะฟรีที่มาถึงกรุงเทพหรือถึงสุวรรณภูมิ
ครับ ครับ เพราะฉะนั้นและการมาทำที่นี่เอาตามกติกากฎหมายที่เราเขียนไว้แค่นี้ก็พอแล้วในการทำธุรกิจ
ค่ะ
เพราะฉะนั้นอย่าบิดพลิ้ว
อย่าบิดพลิ้ว <laughs> ใช่
อย่าไปหาช่องว่าง
ค่ะ
ครับก็วันนี้ขอบคุณอาจารย์ครับที่ให้มุมมองเรื่องของการลงทุนแล้วก็มุมมองของคนที่อยู่กับการลงทุนของนักลงทุนต่างชาติได้เห็นว่าเขาคิดไงกับเราแล้วต่อไปนี้เราควรจะต้องระวังตัวแล้วก็คิดยังไงกับเขาบ้างครับผมขอบคุณอาจารย์ครับ
ค่ะ ค่ะ ขอบคุณค่ะ
ขอขอบคุณ Samsung Smart TV ประสบการณ์ใหม่ของทีวี3มิติและความบันเทิงออนไลน์ครับประเทศไทยนั้นเปิดกว้างสำหรับนักลงทุนต่างชาติที่จะนำเม็ดเงินเข้ามาพัฒนาประเทศครับแต่บนการเข้ามานั้นเรามีกรอบกติกาของเราชัดเจนครับแล้วก็กรอบกติกานั้นทำตรงๆก็สามารถหารายได้หาผลประโยชน์จากประเทศไทยได้อย่างเต็มที่แล้ว สิ่งที่คนไทยต้องระมัดระวังคือการทำนอกกรอบแล้วก็ใช้ช่องว่างที่สำคัญคือการรู้จักคนไทยว่าคนไทยนั้นมีช่องว่างอย่างบ้างหยิบตรงนั้นมาใช้ประโยชน์ครับวันนี้ผมอาจารย์ลาไปก่อนขอบคุณทุกท่านที่ติดตามสวัสดีครับ